โอเคพี่จัดทรงไม่ได้ ถือดีๆต้องถืออย่างนี้ใช่ไหม ไม่ได้เลยอะ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ
ครับชื่อหล่อครับ
เอาของมาส่งครับ หนึ่ง
ไก่จ๋าใช่ไหมครับ
สองใช่ครับสามถุงนะครับ เครื่องเปิดยัง
ร้อย
อ๋อ
ครับผมไก่โปรดผมจะซื้อกินทุกวันเลยครับสไตล์
แน่นอนอ่ะ
มันอร่อยจริงครับสุดยอดชอบมาก
ครับผม
ครับขอบคุณมากนะครับ
ได้ครับ